เอาไปเบิ่งจากข้าว โอ้ ดีอยู่ครับ ชึบเรียบร้อยครับ นี่ครับ <laughs> นะครับ พอ
มาเบิ่งปลา
เฮาตัดแล้วกะ ตัดต้นมันลงน้ำ นะครับ วันนี้โอ้ คือเดี๋ยววันนี้ปะจับมีดปะ ต้นทางเขา พาเบิ่งข้างในจะเข้าพี่น้อง ไปเบิ่งบ่าวสีบุญเรื่องจองไว้แล้วโอ้ คือเอาเดี๋ยว เอาเครื่องใหญ่เท่านี้
สวัสดีครับพี่น้องอยู่ในปลากล้วยครับมื้อนี้
โอ้โห
มาเบิ่งปลาสีบุเลี้ยงเสียวครับ
เอาที่ละล็อกกัน
ยังมาเบิ่งไว้สิครับนี่
พี่น้อง
นี่ล่ะ
สูงทำกันเลยก็บ่าวสีบุญเรื่องเขา
มันห่อบ่อยถุงมันบ่พอ
ไปพี่น้อง สิพาไปเบิ่ง ข้างในจะข่าว ตอนนี้ตามหาก่อน อยู่ทางใด มือนี้ ต้นทางเป็นคน จับมีดพี่น้องเอาเดี๋ยวแป๊บนึงเอาไปเบิ่งจากข่าว โอ้ ดีอยู่ครับ ชึบเรียบร้อยครับ นี่ครับ <laughs> นะครับ พอ
มาเบิ่งปลา
เฮาตัดแล้วกะ ตัดต้นมันลงน้ำ นะครับ วันนี้โอ้ คือเดี๋ยววันนี้ปะจับมีดปะ ต้นทางเขา พาเบิ่งข้างในจะเข้าพี่น้อง ไปเบิ่งบ่าวสีบุญเรื่องจองไว้แล้วโอ้ คือเอา เดี๋ยว เอาเครื่องใหญ่เท่านี้
สวัสดีครับพี่น้องอยู่ในปลากล้วยครับมื้อนี้
โอ้โห
มาเบิ่งปลาสีบุเลี้ยงเสียวครับ
เอาที่ละล็อกกัน
ยังมาเบิ่งไว้สิครับนี่
พี่น้อง
นี่ล่ะ
สูงทำกันเลยก็บ่าวสีบุญเรื่องเขา
มันห่อบ่อยถุงมันบ่พอ
ไป
เพิ่นคัดไว้ให้ครับ
เด้ ย่างทีละล็อกครับ เบิ่งทีละล็อกมันอย่างชิโบลง โอ้ หมูน้อย หมูน้อยกินงูเหลือมหรืองูเหลือมกินหมูน้อยนี่ เอา มันนี่ก็ฝนตกพี่น้อง บรรยากาศมันอาจจะ เป็นเปียกๆจังหน่อย
จับไว้ไหมโย ดันไว้
เดี๋ยวให้ไปสู้ไว้ก่อนอย่างตัดเชือก มาเบิ่งเบาโจ้สีบุญเรื่องครับเอา ไหลห้องแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ
เดี๋ยวเด้อน้องเดี๋ยวเด้อ ไม่จะได้ทอดเด็ดไม่ยังดอก
<laughs>
เอา
เอาว่าสัน เรียบร้อย พอตัดเครือแล้วก็ต้องตัดต้นออกไปนำพี่น้องตัดตรงออกไปนำ เนาะ อันนี้เพิ่นบอกให้เก็บสีอย่างนี่
ที่เหลือง
สีเหลือง
เหลืองก็ฝาด
แม่นบ่ เบิ่งทีละล็อกพี่น้องมันจะมีล็อกเล็กอยู่ ให้เบิ่งทีละล็อกมันยังบ่ลง ครับตัดกล้วยเนาะ ใส่ไอ เป็นยังไงทางนี้
อันนี้ย้ายงานแล้วครับ
<laughs>
ย้ายไปอยู่ป่ากล้วยแล้วครับ
โอ้อยากมาอยู่ป่ากล้วยแล้วท่าน เอาได้ตัว ม่วนได้อยู่ป่ากล้วยเพิ่นว่า
โอ้ม่วนกรุ๊บแล้วครับ
ครับ ม่วนดีพี่น้องตัดกล้วยมื้อนี้เฮา
ที่เจ้านายมาอยู่ครับก็เลยม่วน
ได้ไหม
นะสีอะไรนะ
ได้
เราก็เปิดดูนั่นแหละได้อยู่
เดี๋ยว พี่แม็ก
เขาได้มัดสีไปบ่ไม่ได้มัด
พันเกียร์เลย
เอาเลยก็ได้ เขาก็เบิ่งกันละเขาก็เปิดเบิ่งน้ำมันตึงเต็มที่มันกลมแล้ว
เอาเดี๋ยว
เป็นต้นนี้อยู่บ่ คนละต้นบ่แม่นบ่
เอาได้อยู่ดอกเอา
คนละต้นบ่
เออ โอ้มือเชือดดิ
โอ้โห
ตายแล้ว
เอา เริ่มทานหนึ่งคือเลยกันนะ
โอ้ อันนี้บ่อีกสีนึงที่มันว่าให้ตัดมันบ่สีน้ำเงินนี่เห็นบ่ โอเค
โอ้พี่น้องเลย
มีแต่คนละ
เขี่ยอยู่ต้นหนึ่งจนไปฟาดต้นหนึ่งเขี่ยเป็นขาดออกจากกันครับ
เบิ่ง ดิโอครับ
ไปฝั่งนู้นให้เขาได้ไหม
ติดใบ นี่จะพาเบิ่งแต่ตัดกล้วยมานี่ มาสี่คนพี่น้องคนอย่าใส่อยู่สวนมื้อนี่
มา
นี่ครับเอาไล่ห้อง
เอา ดึงแห้งก่อนหน้าบอกล้าตกขึ้นฟ้าดอกเว้ย
นี่ครับลองดูเอา
เป็นมืออาชีพแล้วครับแบกกล้วย
นี่ไปพี่น้อง
ทำไว้กัน
โอ้โห
โอ้เรียนเลยครับพี่น้องไอ้บัตร
ระวังล้มดิ
เอ๊บ
เลียนเอาเลยว่าท่าน
ที่ยังเบาถึงมาเรียกจะกินหมูเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ้งพี่ท่าน
ได้อยู่บ่แดงสองเส้นบ่ได้
โอ้ยบ่แม่นครับพี่น้องเอ้ย
พี่ ได้อยู่นี่
โอ้ตัวนี้สวยครับพี่น้อง
ตัวนี้ได้อยู่
ครับผีก่อน1
เอา
2 3 4 17
หนึ่งวิธีครับมื่อนี้ ต้นทางเราเป็นมือมีด ตัดเชือกปุ๊บครับมา ดึงลงมาหาโน้มหาตัวเจ้าของครับ ครับเอา
สบายเลย เอาพี่น้องเอา
หนึ่งสองปึ๊บเรียบร้อยพี่น้อง ไปบ่าวสกลจะขึ้นไปทั้งรถแล้วบัดนี้ บ่าวสกลก็อยู่ทั้งรถพี่น้องนี่มี2 นิ้วครับสู้ๆท่าน
บ่เรียนคือเพิ่นบ่อยหรอกครับพี่น้องมันดี
มันจะลื่นเนาะ ยานล้มเนาะ
ที่ลากล้อ
โอเคครับ สำหรับ บ่าวสกลก็สิ ขึ้นไปทั้งรถพี่น้องแบกอยู่ทั้งรถครับผม โอเคครับ ครับผมสำหรับกล้วยมันนี้ก็ได้เกือบเต็มรถพี่น้อง บ่แม่น250เครือบ่แม่นอาจสิหลายกว่านั้นเนาะครับ ใกล้แล้วแล้วรอบสุดท้ายครับ นี่ครับกล้วย6ล้อใหญ่มื้อนี้พี่น้อง มาแล้ว โจ้สีบุญเรืองมาแล้วครับ สิได้ปิดคลิปแล้วบัดนี้ ครับเอา ได้แล้วแล้วพี่น้อง แล้วอีกประมาณ
โอ้ยตกรถครับพี่น้อง
บุกเกิน3เครือพี่น้องบุกเกิน3เครือ น่าจะเต็มรถเนาะ สำหรับคลิปนี้คลิป ตัดกล้วยเนาะ บ่าวสกลก็ว่าสิลาไปก่อนเนาะครับเดี๋ยวรออัน ดีโอมาก่อนอีกผู้นึงเอา เดี๋ยวรอดีโอมาก่อนครับ นี่ครับเป็น6ล้อใหญ่พี่น้อง6ล้อ6ล้อคันใหญ่ ใกล้แล้วแล้วพี่น้อง แบกกันอยู่2คนน้องมูนี่ สำหรับมาแล้วน้องนีโอมาแล้วครับผมนี่ครับ มาแล้วอ่ะ โอเคอ่ะ
ของแท้ครับ
โอเคอ่ะสำหรับคลิปนี้บ่าวสกลขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ เจอผมครับบ่าวสกลคนสว่างครับ มื้อนี้จะพาไปเบิ่ง ได้เก็บกระหล่ำหัวพี่น้องพาไปเบิ่งการเก็บกระหล่ำดอกเนาะ กระหล่ำดอกพี่น้องตอนนี้ทีมงานกำลังเก็บอยู่ ตอนนี้บ่าวสกลกำลังสิพาไปครับ ไปพาไปเบิ่งพี่น้อง กระหล่ำดอกเด้อ ครับ กระหล่ำดอก บ่งามปานใดพี่น้องปีนี้ กระหล่ำปีนี้บ่งามปานใด มาแล้ว เห็นสวนกระหล่ำดอกแล้วพี่น้องเอ้ย ทีมงานก็กำลังเก็บกันอยู่ เดี๋ยว มาเบิ่งก่อนนี่พี่น้องกระหล่ำดอก บ่งามปานใดครับปีนี้ นี่พี่น้อง
หมูงามก็บนไหนบนหนาวเนาะพี่น้องเนาะ
มันมากบ่ใหญ่นะครับหัวบ่ใหญ่ครับ นี่ครับดิโอน้องดิโอกำลังเก็บอยู่
ครับสวัสดีครับนี่ครับ
นี่งามอยู่นี่ขาวจนพูน ปูนไปลาย ครับ พี่น้อง กระหล่ำดอก ได้เก็บประมาณ2เทื่อแล้วครับแต่ว่า มันบ่งามปีนี้พี่น้องถ้างามนี่ กล่องหนึงนี่สิได้6หัวครับมาเบิ่งกับพ่อใหญ่ชัยครับ หัวน้อยๆครับนี่ นะครับพี่น้อง ซ้ำกับปั้นนี่เนาะพ่อใหญ่
นานแล้ว
กำลังน่ารักกว่าซั่น ทีมงานกำลัง นำกันเลย มาเบิ่งเบ้าสีบุญเรื่องดู เป็นจังได งามบ่ทางนี้
มัน ตกเอาติดแอะอยู่
ถ้ามีนะมันเสียบเอาออกหลายๆเด้อเพิ่นว่าใบมัน
เนาะ ถ้ามีอะไรซ้ำห้องกิน
อาราเบอาริมว่าซั่น เป็นไดอัน บ่าวพี่โลก
สวัสดีครับ
โอ้ บ่งามเนาะปีนี้
โบ
บ่งามบ่งาม
งามบางคนงามอยู่แล้วบางคน
ถ้างามคือกล่องหนึงมันจะได้6หัว1 2 3 4 5 6มันสิเต็มพอดีพี่น้องแต่อันนี้เนี่ยกล่องหนึ่ง8หัวก็มี9 หัว10หัวก็มี
นี่แหละ ประมาณนี้แหละเขากินกันเนาะ
แม่นซ้ำนี่ล่ะ
ครับผมนี่ครับกำลังงาม
ครับ นี่ละ
เก้าประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ
แม่นกับ ซ้ำฝ่ามือเนาะซ้ำฝาทิบเข่าแม่นพอดีงาม
ประมาณนี้นะครับ
ครับเอา
จ้าเอ๋โอ้
เลยบอก
โอเคเลยวะ
ได้เอาหมดเลย เก็บหมดเลยงัดใส่เลย มื้อนี้เพิ่นบอก เอา ผมเห็นกำลังแกะกล่องมาอีกแล้วเอาเดี๋ยวผมไปเก็บคุณครับพี่น้องบัดนี้นี่ครับ ไปพี่น้อง เก็บตัว หาหัวกระหล่ำตัวครับ
เอาเบิร์ด
เอาหมด ตอนนี้เอาหมดครับเอาหมด หายากซะเหลือเกิน เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว เดี๋ยวพี่น้องเห็นแล้ว ดีครับเห็นแล้ว น้ำตัว เสื้ออะไร เหลือเอาทีละครึ่งพอละ ครับขึ้น ครับพี่น้อง หัวสำนี่แหละ มันบ่มีเด้เหตุจังไดได้เนาะ ต้นทางกันหัวซ้ำกันครับพอดีงาม แต่ว่านี่พี่น้อง ซ้ำมันดอกกันจูมนี่ละนี่ พี่น้องนี่ อึ๊บ ตัดใบออกเนี่ย นี่พี่น้องนี่เจ๋ว น้ำ เขาขายเป็นกิโลคือเก่าพี่น้องเอ้ย บางน้อยบางใหญ่เขาไปตั้งกิโลขายครับ นี่ ถิ่มตัดถิ่มมันแดงพี่น้องแดงบ่เอา มักแดงบ่เอามักแดงตัดถิ่ม นี่ครับพี่น้องมันแดงนี่ พี่น้องเหมือนกัน นี่มันแดงพี่น้องเบานี่ มันแดง นี่ครับ มันแดงนี่ไม่เอาแล้วปาดทิ้ง เอาแต่ลูกขาวอย่างเดียว โอเคครับนี่เลยได้ประมาณนี้นะครับโอเคครับ ครับตอนนี้พากันมาย่างหา มากง่ายๆพี่น้องเอาไปโปะถึง ถ้าบ้านเฮาเขาก็เอิ้นผักซีโรยหน้าพี่น้องเอ้ย ทางใต้มีแต่หมากน้อย เขียวมาก มากใหญ่มากงามๆไปใส่เทิงๆพี่น้อง ก็บ่มีเนาะคือว่าล่ะ ล็อกนี้มันเป็นล็อกน้ำท่วมพี่น้อง น้ำมันท่วมมันก็เลย บ่ปานใด ตอนนี้ก็มาเก็บกับดิว ดิวคือปัดเอาปัดเอาใช่ปะ จวดใช่ปะ ใส่มาเบิ่งดู นี่งามอยู่นี่ เอาใส่กระชิมนี่ก็ได้ ถ้ามัน อันนั้น นะครับทำดิโอนี่งามอยู่ แต่ว่ามันก็ยัง ห่ออยู่บ่ไง ปล่อยให้มันอีกใหญ่อีกได้ครับแต่ว่า จะได้คุมเอา เนาะ ประมาณนี้ ปีกายนี่งามพี่น้องแต่ว่าปีกายยังบ่ได้ เฮ็ดช่อง YouTube เนาะถ้ามีช่อง YouTube ปีกายนี่โอ้ย มีแต่แนวถ่ายบ่อึดแต่แนวถ่ายพี่น้อง ทั้งกระลำหัวกระลำดอกมีแต่อันน้ำงาม โอเคเอาทำนี้ละพี่น้องเดี๋ยวหาอีกก่อน ครับผม ประมาณนี้ละกระลำ แล้วก็จะขึ้นมาขึ้นตักนี่ละพี่น้อง ขึ้นตักเรียกจากตักมันนี่บ่งามพี่น้องกระลำบ่งาม นี่ก็ ศูนย์ เฉียวจากตักนึง ที่จริงมันจะได้กล่องนึงมันจะได้6หัว อันนี้มันหลายกว่า6หัวมันหมากน้อยพี่น้องมันบ่งาม จริงกล่องนึงมันจะได้6หัวครับ บรรยากาศ ครับ เก็บกระหล่ำยังบ่แล้วอยู่พี่น้อง ได้มาอัน ฉีดยาบักแตงกับอัน บ่าวพี่โลก อีก3คนเก็บกระหล่ำต่อพี่น้อง ฉีดยา2คนครับผม ฉีดยาบำรุงบักแตง กระหล่ำบ่งามพี่น้องบ่งามปานใดเนาะปีนี้ บ่สู้ปีที่แล้วปีที่แล้วงามกว่านี้ครับผมปีนี้บ่งามปานใด ครับมาเบิ่งทางพี่บัดนี้ สิมาฉีดยาบักแตงพี่น้องบัดนี้ นี่ครับ สิมาฉีดยาบักแตง2คน กับไอ้ ต้นทางพี่โลกครับผม ฉีดยาบักแตง นี่ครับ ก็จะได้เตรียมอุปกรณ์ฉีดยา ครับ นายจ้างว่าบักแตงมัน เป็นโรคว่าซั่นนี่ครับ นี่แบบนี้พี่น้อง นี่แบบนี้พี่น้องเป็นโรคครับขาวๆสิครับนี่ เพิ่งได้ฉีดยาว่าซั่น บอกไว้แต่เมื่อวานแล้วล่ะครับแต่เมื่อวานแล้ว ครับตอนนี้ บ่าวพี่โลกกำลังไปเอา อัน ทางฉีดยาครับทางฉีดยามาอยู่ตอนนี้เนาะ บ่าวสกุลก็สิเตรียมของครับ เตรียม กระซิม ครับไว้ กระซิม อยากงานแต่ละมื้อจักสิได้เห็นอย่างในพี่น้อง ตำหน้าตำหลังอยู่ครับ ตำหน้าตำหลังอยู่ อู้นายจ้างก็ได้ จอดรถอยู่คน เดี๋ยวบ่าวสกุลไปเอา ไอ้ น้ำก่อนพี่น้องน้ำก่อน ครับวันนี้งานวันนี้กะ มีเก็บกระหล่ำ ตั้งแต่เช้ามาเมื่อเช้านี่ตั้งแต่เช้ามาเห็ดไอ้ ลื้อพะยางพี่น้องลื้อพะยางลื้อพะยางแล้ว มาขูดหญ้าบักพริก ขูดหญ้าบักพริกแล้ว ให้ไปเก็บกระหล่ำต่อ เก็บกระหล่ำบ่แล้วดึงมา2คน ผมกับไอ้ ต้นทางพิโลกมาฉีดยาเนาะพี่น้อง ประมาณนี้ฉีดยาแล้วก็สิได้เมื่อเลยล่ะเบิ่งทรง ครับน่าสิบ่เกินชั่วโมงหนึ่ง ครับ ก็เดี๋ยวผมลาไปด้วย คลิปนี้แล้วกันครับผม ลาไปด้วยกำลังฉีดยาปักแตงเท่านี้ละครับผม ประมาณนี้ละงานอิสราเอลแต่ละมือจะเห็นอย่างแน่พี่น้อง ตำหน้าตำหลังอยู่ครับโอเคครับ กะมือนี้เป็นมือที่2ของการเฮ็ดงานของปีใหม่ปีนี้เนาะ ครับเมื่อวานก็พากันรับจ็อบ เก็บบักแตงนี่ละ เริ่ม ปีแรกเฮ็ดงานมือแรกของปี ใหม่2564ก็พากันรับทรัพย์เลย ก็ขอให้ได้รับทรัพย์ตลอดไปเด้อปีนี้ครับผม ให้งานได้หลายครับผมมีโอได้หลายเนาะอวยพรให้เจ้าของนี่นะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมขอลาไปก่อนครับด้วยคลิปนี้ครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม